สุมัญญา ปุริสายกับทีมชาติไทยมันก็ยังไม่สุด ตอนที่นั่งดูเพื่อนเล่นน่ะตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ทุกคนคนเราทุกคนก็ต้องเข้าข้างตัวเองแหละ
<laughs>
<laughs> ต้องเข้าข้างตัวเองหมดแหละผมว่า
เออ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 
ว่าแบบเออถ้ากูลงไปกูทำดีกับมึงอะ
แต่ยังมีอีกเรื่องครับตัง อ่ะถ้าเราย้อนกลับไปในในช็อตที่เรารู้สึกว่ามันท้อเหลือเกิน มันเกิดขึ้นมาจากการติดทีมชาติ ซึ่งถึงทุกวันนี้ ถ้าเราพูดกันตรงๆก็ สุมัญญา ปุริสายกับทีมชาติไทยมันก็ยังไม่สุดอยู่ดี
ยังไม่สุดครับ
ยังไม่สุดเคยเคยคิดไหมว่าเอาละ
สำหรับผมยัง
สามสิบสี่แล้วใช่ไหมไม่เป็นไรยังยังยังขอสู้ต่อ เพื่อเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองในทีมชาติไทยสักได้สักที
ถ้าถ้าตอนเนี้ยผมยังผมยังมีความคิดที่อยากจะพิสูจน์อยู่ว่าแบบเออเรายังเล่นได้อยู่แล้วก็ที่ผ่านมาคือตั้งแต่ครั้งแรกสิบแปดปีก็ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ กับทีมชาติไม่รู้เป็นไรสิบแปดปีครั้งแรกนักเรียนไทยใช่ครับก็ก็เข้าชิงแต่ไม่ได้แชมป์
อ๋อเยาวชนสิบแปดปีโอเค อ่า อ่า
คือเอาง่ายๆไม่ไม่เคยได้ ชูถ้วยกับทีมชาติไทยสักสักถ้วยเลย
สักครั้งเลย
สักครั้งเลยใช่ครับ
ซีกงซีเกมไม่มี
ไม่ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเอเชียนเกมไม่มี
ซีเกมก็อย่าให้พูดเลยตกรอบแรก <laughs> ชุดประวัติศาสตร์
คืออยู่ในชุดก็ก็ดันเป็นชุดประวัติศาสตร์อีกเออ
ใช่ เออแปลกว่า
เออ
อาภัพเหมือนกันนะกับทีมชาติอ่ะ
<laughs>
คือไปชุดไหนอ่ะ ชุดนั้นแบบ เละทุกครั้งอ่ะคือแบบเออยับเลยอ่ะแบบ
เออ หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่
ไม่ประสบ
ยู เอ อี
ใช่เนี่ยไปล่าสุด
อ่า
ก็เอาอีกแล้วเละอีกแล้ว
กลับมาโค้ชเปลี่ยนเลย
ครับ
เออ
กลับมาทีไรแฟนบอลก็ สาม เค สาม เค ตลอด
<laughs>
<laughs> แบตเตอรี่ตลอด <laughs>
โอ้แต่ว่ายังเอาต่อยังไหวอยู่ คิดว่ายังไหวอยู่
คิดคิดว่าด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาด้วยหลายๆอย่างที่เข้ามาในปัจจุบันนะ
อืม
ผมก็เลยผมก็เลยคิดว่าเออถ้า ถ้าความคิดตอนเนี้ย กับทีมชาติก็น่าจะยังได้อยู่ผมว่ายังได้อยู่
ขออีกสักตั้งเถอะวะ
ขอแค่โอกาสแต่ไม่รู้มีจะมีโอกาสหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> ไป ยู เอ อี ก็โอ้โห เขาเล่นเล่นกันเราก็นั่งดูอย่างเดียวอะไรเงี้ย ไม่รู้เป็นไรอะ
แต่ตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าช่วงแรกๆมันมีคนคนเชียร์คุณเยอะมากเพราะว่าเพราะฟอร์มในไทยลีกของคุณดีมาก
ครับ
เป็นนักเตะ คนสำคัญที่พาสโมสรเป็นแชมป์ไทยลีกฟอร์มดีที่สุดอะอะว่าอย่างนั้นแต่ก็ไม่ค่อยได้ได้รับโอกาสลงเล่นเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้รับโอกาส
ตอนที่นั่งดูเพื่อนเล่นเนี่ยตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
ทุกคนคนเราทุกคนก็ต้องเข้าข้างตัวเองแหละ <laughs> ต้องเข้าข้างตัวเองหมดแหละผมว่า
เออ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 
ว่าแบบเออถ้าลงไปกูทำดีกว่ามึงอะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าพอลงไปจริงๆ
อืมอืมอืม มันจะทำได้หรือเปล่า
ทำได้หรือเปล่า
อืม
เรานั่งดูเขาเนี่ยโอ้โหง่าย
อืมอืมใช่
อย่างแมตช์แรกผมก็นั่งดู โหเล่นแค่นี้เหรอวะเล่นง่ายจังวะอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
แต่ถามว่าถ้าลงไปเล่นจริงๆอ่ะ ก็จะอีกแบบหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
คือมันเราไม่รู้หรอกว่าคนคนดูข้างบนยังไงก็ง่าย
อืมอืม
แต่ลงไปสนามก็ไม่ง่ายแน่นอน
อืม
แล้วก็ยากกว่าที่คิดเยอะด้วย
อืม
ถ้าในถ้าในสนามจริงๆอะไรเงี้ย
อืม แต่ยัง
แต่ว่าด้วยด้วยสิ่งที่เราเราไปเราไปล่าสุดอ่ะ ผมมั่นใจมากเลยนะมั่นใจแล้วก็มีความมั่นใจเฉพาะในใน
ว่าจะได้เล่นแน่
ใช่ในได้เล่นแน่แล้วก็ในลีกอะไรเงี้ยผลงานส่วนตัวผลงานโดยรวมของทีมอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ อืม
ก็มั่นใจ มั่นใจที่สุดว่า
อืมครั้งนี้แหละเราพร้อมที่สุดละ
ครั้งนี้แหละครั้งนี้แหละพร้อมที่สุดแล้วแล้วก็กะว่าครั้งเนี้ย
อืม
อาจจะแบบเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายด้วยแต่สุดท้ายก็นั่นแหละ
เหมือนเดิม
อาพับกับทีมชาติเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> ก็เลยก็เลยมีความคิดอยู่ว่ายังยังอยากจะ อยากจะลองอีกสักครั้งดูว่า
อืม
มันมันน่าจะเป็นสุดครั้งสุดท้ายเงี้ย
อืมฮึ
ถ้ามันไม่ดีก็เราจะได้รู้ไงว่า
อืม
โอเคเราไม่เหมาะนะ
อืม
กับทีมชาตินะก็จบไปมาได้แค่นี้นะโอเคอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เราจะได้ไม่ต้องค้างคาใจกันอีกต่อไป
โอเค เพราะฉะนั้นอย่างน้อยหลังจากนี้นะฮะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาเป็นโค้ชทีมชาติไทยนะครับอ่าสุมัญญาสุมัญญายังพร้อมอยู่
เอาผมไปด้วยเหรอครับ
สุมัญญายังพร้อมอยู่นะฮะ
<laughs> ผมไปรอบนี้ผมน่าจะถือกระติบน้ำแล้วก็ โค้ชครับเอาอะไรไหมครับ
สุมัญญา ปุริสายยังพร้อมอยู่ครับขอโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
<laughs> ครับ
อ่ะจะได้จบไปเลยว่าได้หรือไม่ได้แค่ไหนวะเออแค่นั้นเอง
ใช่ ถ้าไม่ได้ก็จะได้รู้เลย
เออจะได้เออพอก็ว่ากันไป
ถ้าโดนด่าก็ด่าครั้งเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะ
ถ้า ถ้าถ้าถ้าโดนด่าครั้งเดียวก็ขอให้มันจบในครั้งนั้นไปเลย
โอเค <laughs>
เออ